TGAT TPAT วิชาสามัญเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง แต่ละคณะแต่ละมหาวิทยาลัยต้องสอบอะไรบ้าง และน้องๆต้องเตรียมตัวยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ข้อสอบ GAT เนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเป็น TGAT PAT ก็จะเปลี่ยนเป็น TPAT ส่วนวิชาสามัญเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกัน โดยข้อสอบเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงให้เน้นความเข้าใจมากขึ้น แล้วก็เน้นการประยุกต์ใช้งานมากขึ้น ส่วนระบบ TCAS เนี่ยหลักๆก็เหมือนเดิมเนาะ ก็จะมีรอบ Portfolio เป็นรอบที่ยื่นแฟ้มสะสมผลงาน แล้วรอบนี้เนี่ยอาจจะใช้คะแนน TGAT TPAT ด้วย ต่อมาคือรอบโควตาจะเป็นการรับลักษณะเฉพาะ หรือว่ารับในพื้นที่เฉพาะ หรือว่าบางจังหวัด ต่อมาคือรอบ admission อันนี้ก็จะเป็นรอบที่รับสมัครทั่วประเทศ แล้วก็ใช้คะแนนสอบเนี่ยในการยื่นเข้ามหาวิทยาลัย สุดท้ายก็คือรอบรับตรงอิสระ อันนี้ก็จะเป็นรอบเก็บตกเนาะ ถ้าบางมหาวิทยาลัยเนี่ยเขายังมีตำแหน่งเหลืออยู่เนี่ยเขาก็จะมาเปิดรับรอบนี้ ทีนี้เรามาดูกันในส่วนของ tgat ข้อสอบรูปแบบใหม่เนี่ยมีอะไรบ้าง tgat เนี่ยมันจะย่อมาจาก Thai General Aptitude Test มันจะเป็นการสอบวัดสมรรถนะทั่วไป แล้วก็คะแนนเต็มอยู่ที่ 300 คะแนน โดย tgat เนี่ยจะแบ่งเป็น 3 ส่วน ส่วนแรกก็คือ English Communication จาก GAT อังกฤษมันก็จะเปลี่ยนเป็น tgat อังกฤษเนาะ โดยที่part นี้เนี่ยจะวัดการสื่อสารภาษาอังกฤษ มันจะวัด language usage writing กับ reading มันจะวัดการใช้งานภาษาอังกฤษ ส่วน writing เนี่ยมันจะเป็นรูปแบบของ cloze test แล้วก็มีการสอบ reading การอ่านเหมือนเดิม ซึ่งเดี๋ยวในท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาอธิบายนะว่าน้องต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง ต่อมาคือ part critical กับ logical thinking อันนี้จะเป็นการทดสอบการคิดอย่างมีเหตุผล ต่อมาคือ future workforce competencies อันนี้เป็นการวัดสมรรถนะในการทำงานในอนาคต ก็จะแบ่งเป็น value creation กับ innovation คือการสร้างคุณค่าและนวัตกรรม ต่อมาคือ complex problem solving คือการแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อน emotional governance คือการบริหารจัดการอารมณ์ แล้วก็ civic engagement คือการมีส่วนร่วมและรับผิดชอบต่อสังคม เพราะฉะนั้นข้อสอบ tgat รูปแบบใหม่เนี่ยก็จะมี 3 part เนาะ โดยที่ tgat เนี่ยจะสอบเดือนธันวาคม แล้วน้องสามารถใช้คะแนน tgat ตรงนี้เนี่ยไปยื่นในรอบ portfolio quota แล้วก็รอบ admission ได้ ต่อมา TPAT TPAT ก็คือ Thai Professional Aptitude Test มันจะเป็นการสอบวัดความถนัดวิชาชีพ อันนี้ก็จะเต็ม 100 คะแนน โดยที่ TPAT เนี่ยจะแบ่งเป็น 5 กลุ่มเนาะ อันแรกคือความถนัดแพทย์หรือว่าวิชาเฉพาะกสพท อันที่ 2 คือความถนัดทางศิลปกรรมศาสตร์ อันที่ 3 คือความถนัดทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี แล้วก็วิศวกรรมศาสตร์ อันที่ 4 คือความถนัดทางสถาปัตยกรรมศาสตร์ ส่วนอันสุดท้ายคือความถนัดทางครุศาสตร์กับศึกษาศาสตร์ แล้วก็ TPAT เนี่ยจะสอบเดือนธันวาคมเหมือนกัน โดยที่ TPAT น้องสามารถเอาคะแนนตรงนี้ไปยื่นในรอบ Portfolio Quota แล้วก็ Admission นะคะ ต่อมาเรามาดูวิชาสามัญกัน Advanced หรือว่า Applied Knowledge อันนี้จะเป็นการวัดความรู้ขั้นสูง แล้วก็ความรู้เชิงประยุกต์ อันนี้ก็จะเต็ม 100 คะแนนเนาะ วิชาสามัญมันก็จะแบ่งเป็นคณิตศาสตร์ประยุกต์ วิทยาศาสตร์ประยุกต์ ฟิสิกส์ เคมี ชีวะ ภาษาไทยสังคม ภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาต่างประเทศอื่นๆ ซึ่งวิชาสามัญเนี่ยจะสอบถัดไปอีกปีหนึ่งเนาะ จะสอบเดือนมีนาคม โดยคะแนนวิชาสามัญเนี่ยน้องก็เอาไปยื่นในรอบโควต้ากับ admission ได้ แล้วข้อสอบทั้งหมดเนี่ยเขาก็มีการประกาศมานะว่าจะเลือกสอบเป็นภาษาไทยก็ได้ ภาษาอังกฤษก็ได้ โดยที่ส่วนที่หลาย ๆ คนยังกังวลและยังสงสัยอยู่ ก็คือการสอบเนี่ยต้องสอบในคอมพิวเตอร์หรือเปล่า เดี๋ยวเราลองมาดูข้อดีข้อเสียกัน โดยที่ข้อดีในการสอบในคอมพิวเตอร์ก็คือ มันจะตรวจข้อสอบได้เร็ว แล้วน้องก็จะรู้คะแนนเร็ว แล้วก็ไม่สิ้นเปลืองกระดาษ แต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียมีความเสี่ยงเหมือนกัน ข้อเสียก็คือบางสนามสอบเนี่ยน้องอาจจะมีโอกาสได้คอมที่ช้า คอมน้องอาจจะค้าง อาจจะเสีย หรือว่าไฟอาจจะดับได้ ซึ่งอันเนี้ยมันจะทำให้เราเสียเปรียบมาก แล้วในกรณีที่มีคอมช้า คอมเสีย คอมค้างเนี่ย ก็ต้องดูด้วยเนาะว่าสนามสอบนั้นเนี่ยมีคอมพิวเตอร์สำรองพอหรือเปล่า และอีกเรื่องหนึ่งก็คือระบบด้วย สิ่งที่หลาย ๆ คนกังวลก็คือระบบเนี่ยมันสามารถรองรับให้นักเรียนหลักแสนคนเนี่ยสอบพร้อมกันโดยที่ไม่มีปัญหาได้หรือเปล่า นอกจากนี้เนี่ยน้องๆ หลายคนที่ชอบอ่านโจทย์ไปด้วย แล้วชอบขีดเขียนไปด้วยเนี่ยพออยู่ในรูปแบบคอมเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนการขีดเขียนในกระดาษเนาะ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือน้องๆ บางคนเนี่ยที่ต้องสอบต่อเนื่องกันหลายวิชาหลายชั่วโมงเนี่ยพอดูคอมไปนานๆก็อาจจะปวดตาได้นะอันนี้ก็จะเป็นข้อดีข้อเสียของการสอบในคอมพิวเตอร์นะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเขาก็ยังถกเถียงกันอยู่เนาะ เดี๋ยวยังไงเราต้องรอประกาศที่ชัดเจนอีกทีว่าจะมีการสอบในคอมพิวเตอร์จริงๆ หรือเปล่า ส่วนแต่ละคณะกับมหาวิทยาลัยเนี่ยต้องใช้คะแนนอะไรบ้าง ต้องสอบอะไรบ้าง อันเนี้ยมีวิธีที่ง่ายมากเลย ก็คือน้องแค่เข้าไปที่เว็บ mytcas.com จากนั้นในเว็บเนี่ยน้องสามารถพิมพ์ชื่อคณะแล้วก็มหาวิทยาลัยที่น้องต้องการเข้าได้ แล้วพอน้องคลิกเข้าไปดูเนี่ยมันก็จะมีรายละเอียดเลยว่าคณะนี้มหาวิทยาลัยนี้เนี่ยมีการรับรอบไหนบ้าง ใช้คะแนนอะไรบ้าง น้องก็ลองเข้าไปดูได้เนาะ แต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวน้องต้องรอให้เขาอัปเดตให้เสร็จก่อน แล้วน้องถึงเข้าไปดูได้ โดยที่น้องๆ คนไหนยังไม่มั่นใจว่าต้องสอบอะไรบ้างเนี่ย น้องสามารถดูแนวทางจากในเว็บปีก่อนได้ ต่อมาเรื่องการเตรียมตัวเนี่ยน้องต้องมีการเตรียมตัวยังไงบ้าง ข้อสอบเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงใหม่นะ มันจะเน้นการประยุกต์มากขึ้น เน้นความเข้าใจมากขึ้น การเตรียมตัวเนี่ยอันนี้คือทุกวิชาเลยนะ อย่างแรกคือน้องต้องเตรียมตัวพื้นฐานความรู้ให้แน่น พื้นฐาน basic ทั้งหมดเนี่ยน้องต้องเตรียมให้แน่นแล้วก็รู้จริง เข้าใจจริง พอพื้นฐานเราแน่นปุ๊บน้องก็ต้องมาฝึกทำโจทย์ โดยที่น้องต้องฝึกทำโจทย์ทุกรูปแบบเลย แล้วก็ฝึกทำโจทย์เก่าๆ อย่างวิชาภาษาอังกฤษเนี่ยน้องๆที่ต้องสอบ TGAT Eng กับวิชาสามัญอังกฤษเนี่ยบางคนอาจจะสงสัยว่าต้องเตรียมตัวยังไงอย่างแรกเนี่ยก็คือน้องต้องเตรียมตัวพื้นฐานความรู้ให้แน่น grammar กับ structure ไวยากรณ์ทั้งหมดของมปลายเนี่ยอันนี้น้องต้องแม่นแล้วก็เข้าใจจริง อย่างที่ 2 ก็คือทักษะเรื่อง reading การอ่าน แล้วก็เรื่อง vocab เรื่องคำศัพท์ทั้งหมดเนาะอันเนี้ยก็คือพื้นฐานสำคัญที่น้องต้องเตรียมตัวให้แม่น ซึ่งถ้าน้องมีพื้นฐานความรู้ตรงนี้แน่นแล้วเนี่ยน้องก็ไปฝึกทำโจทย์ทุกรูปแบบ อย่าง TGAT อังกฤษกับวิชาสามัญอังกฤษเนี่ยอันนี้อิงจากข้อสอบที่ผ่านมาเนี่ยโดยรวมนะส่วนใหญ่ข้อสอบมันจะเหมือนกัน เพราะฉะนั้น 2 วิชานี้เนี่ยน้องสามารถเตรียมตัวพร้อมกันได้เลย โดยที่วิชาสามัญอังกฤษเนี่ยมันจะยากกว่าเนาะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือเราต้องเตรียมตัวควบคู่กันไป แล้วก็ฝึกทำโจทย์ทุกรูปแบบเลย ซึ่งในทุกวิชาเนี่ยถ้าน้องเตรียมตัวให้พื้นฐานความรู้แน่นเนี่ยแล้วน้องฝึกทำโจทย์ทุกรูปแบบเนี่ยยังไงน้องก็ทำข้อสอบรูปแบบใหม่ได้อยู่แล้ว อันนี้พี่ก็ฝากไว้ให้เนาะ ถ้าน้องๆ คนไหนที่อยากทำคะแนนอังกฤษสูงๆ เนี่ย พี่ก็มีคอร์สอังกฤษมปลาย TCAS คอร์สนี้เนี่ยพี่ก็จะรวมเนื้อหาทั้งหมดของมปลายเลย โดยที่อย่างแรกเนี่ยพี่จะเน้นทำให้พื้นฐานของน้องแน่น ทั้งเรื่อง grammar structure เรื่อง reading vocab เนี่ย อันนี้พี่จะเน้นปูพื้นฐานให้แน่น พอตรงนี้น้องแน่นปุ๊บ เราก็จะไปฝึกทำโจทย์กัน โดยที่พี่จะเน้นให้น้องฝึกทำโจทย์ทุกรูปแบบเลย พี่ก็มั่นใจนะว่าถ้าน้องฝึกตรงนี้เนี่ยน้องสามารถทำข้อสอบใหม่ได้แน่นอน แล้วที่พิเศษมากๆเนี่ยพี่ก็ได้รวบรวม vocab ทั้งหมดมากกว่า 2,000 คำที่ใช้ในการสอบ โดยแต่ละคำเนี่ยจะมีคำอธิบาย แล้วก็มีรูปประกอบ แล้วน้องสามารถฟังวิธีการออกเสียงได้ด้วย
Arduous. Versatile. Rigorous.
แล้วก็จะมีแบบทดสอบต่างๆเนี่ยที่อยู่ในรูปแบบของเกมให้น้องได้ฝึกกัน และพี่ก็ได้จัดระบบแบ่งคำออกมาเพื่อให้น้องสามารถจำคำทั้งหมดได้อย่างแม่นยำใน 30 วัน ถ้าน้องๆ คนไหนสนใจคอร์สเรียนก็สามารถดูรายละเอียดในลิงก์หรือว่าติดต่อมาทาง Facebook หรือว่า Line @englishnirin ได้นะคะ